ค่ะวันนี้นะคะพี่รีอยู่กับ ISUZU D-max เครื่อง หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นสีเทาแลมโบด้วยเพื่อนๆ คันนี้นะ บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ ผมหน้าตรงปีเลยนะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องก็บอกเลยว่าใหม่มากนะคะ คันนี้นะคะ ขนาดเครื่องอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ลิตร สี่สูบ สิบหก วาล์วพละกำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ยังมีระบบเบรก เอ บี เอส ให้มาแล้วด้วยนะคะ คันนี้บอกเลยตอบโจทย์สุดๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าได้น็อตเดิมๆนะ น็อตฝากระโปรงเดิมๆ น็อตข้างแก้มเดิมๆนะคะ เดิมทั้งคันเพื่อนๆ เดิมทั้งคัน ของเหลวภายในเนี่ยเปลี่ยนถ่ายมาให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ไส้กรองกรองแอร์ เราก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ได้เลยนะคะ เพื่อนๆบอกเลยว่าเครื่องใสกริบๆเลยทีเดียวเชียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดูแลหลังการขายให้ด้วยอีก ห้าพัน กิโลเพื่อนๆ บอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆสาย D-Max กันมากเลยนะคะ นี่ และที่สำคัญนะคะ จัดส่งให้แล้วเรียบร้อยกับล้อแม็กคู่หน้าคันนี้นะ พี่ลีจัดให้แม็กสี่วงเลยนะคะ พร้อมยางใหม่อีก สี่ เส้นเพื่อนๆ อยากได้ลายนี้จัดให้หรือว่าอยากเปลี่ยนลายบอกได้นะคะอ่า นะคะ เบ้ามือจับแบบแต่งคิ้วกันศาสตร์ฟิล์มใหม่ติดให้แล้วรอบคันนะคะ คันนี้บอกเลยสวยสุดๆไปเลยแล้วภายในบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยเพื่อนๆ คันนี้เลขไมล์แค่ สองหมื่นสี่พัน เท่านั้น โอ้โห น้อยมากเลยนะ น้อยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัย power ทรงสามก้านปรับระดับได้อีกเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของ เอ็ม พี สาม บอกเลยว่ายังคงเอกลักษณ์สไตล์ Isuzu อีกเช่นเดิมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนอยากฟังเพลงจากมือถือนะ สามารถเสียบซื้อสายแจ็คมาเสียบเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของคันนี้เนาะเกียร์แมนนวล หก สปีด โอ้โห ขับทางไกลเนี่ยตอบโจทย์เลย และยิ่งทางตรงนะ บอกเลยว่าขับสนุกมากๆเลยนะคะ เบาะหนังไวนิลสีดำนะคะ อันนี้ทำความสะอาดได้นะ ที่สำคัญนะ ใช้ชีวิตอยู่บนรถ มันไม่เก็บกลิ่นด้วยนะคะ สามารถทำความสะอาดได้เลยนะคะ เหมือนใหม่มากๆเลย ไม่ใช่เหมือนใหม่สิ ใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของนี่ เม็ดอาร์ตของเรา บอกเลยรถทุกคันเรานะ เม็ดอาร์ตเดิมๆจากโรงงานนะเพื่อนๆ เดิมๆจากโรงงาน โอ้โห สวยๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ เพื่อนๆเข้ามาที่ร้านได้นะ สามารถมาแกะดูได้นะ ที่ราชประดิษฐ์เราอ่ะให้แกะทุกคันเลย แต่ถ้าที่อื่นพี่ลีไม่รู้อาจจะต้องขอเขาก่อนนะคะ อ่ะ ฝาครอบประตูของเรากันมากดีกว่าผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส พิมพ์ลายหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะคะ แล้วก็ที่พักแขนเนี่ยบุผ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ วางแขนได้สบายๆเลยนะ ช่องใส่ขวดน้ำให้ทางด้านล่างด้วย แล้วก็เอกสารอะไรก็ใส่ได้นะคะ มีลำโพงให้ตรงนี้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งประตูเลยนะเพื่อนๆ อ่ะไปส่วนของด้านหลังกันมาดีกว่า บอกแล้วใช่ไหมว่าใส่ล้อแม็กให้สี่วงเลยนะคะ ก็อย่างที่แจ้งไปว่าเลือกสีเลือกได้ได้ หรือท่านเพื่อนเป็นสายบรรทุกนะ อยากเปลี่ยนใส่เป็นล้อกระทะผ่าก็ทำได้เช่นเดียวกัน คันนี้บอกเลยว่าจัดให้แบบสวยๆนะคะ และด้านหลังก็พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับค้ำท้ายสายฟ้าสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ค้ำท้ายได้เงินนะคะ อยากได้ได้ไหนสามารถแจ้งได้นะคะ มีได้เงินได้ดำได้ทองนะคะ เลือกได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะตู้ของเรานะคะ อันนี้ไซส์มาตรฐานสองเมตรสิบเซนเพื่อนๆ บุใบอัดด้านในให้แล้วอย่างดี บุใบอัดด้านในให้แล้วอย่างดี ต้องบอกเลยนะว่าทำมาเพื่อ support สินค้าของเพื่อนๆเลยนะคะ เพราะว่าไม้อัดเนี่ยบุมาให้เต็มลำแล้วก็หนาประมาณสี่มิลนะคะ หนาประมาณสี่มิลจดลงเล่มให้แล้วเรียบร้อยด้วย เพื่อนๆสามารถเลือกขนาดความสูงได้นะ และก็ที่สำคัญคืออยากเปลี่ยนใส่คอกทำให้ได้เช่นเดียวกันนะแต่งให้แล้วเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยากได้แบบไหนทรงไหนก็สามารถแจ้งได้เพื่อนๆนะคะ อยากได้ตู้สเปคไหนก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจน้องคันนี้นะ บอกได้เลยนะว่าราคาเบามากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อนสบายๆแปดปลายเก้าต้นเท่านั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้สามารถทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะ เบอร์พี่ลีนะคะ ขึ้นให้แล้วทางด้านบนนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อน add ไลน์เป็นเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ได้อีกด้วยนะคะ หรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สนใจคันนี้แล้วไม่สะดวกเข้ามาทักมาหาพี่ลีได้เลยนะคะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์เดี๋ยวพี่ลีส่งรูปเพิ่มเติมให้นะคะ หรือถ้าเกิดว่าพร้อมเซ็นเลยอย่างนี้ แจ้งมาได้เลยนะคะ เอกสารไปต่อได้เดี๋ยวพี่ลีให้เจ้าที่วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ และที่สำคัญนะจัดผ่านแล้วอนุมัติแล้วพี่ลีให้เจ้าที่จัดส่งรถให้ถึงที่บ้านด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาได้เลยนะคะ ร้านเราเปิดทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะคะ ตั้งอยู่ต้นถนนนิมิตรใหม่ตรงข้ามไปรษณีย์มีนบุรี หาไม่ยากเลย ถ้าหาไม่เจอทักหาพี่ลีเดี๋ยวส่ง location ให้ หรือทักหาเจ้าที่แอดมินได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาส่ง location ให้ไม่หลงแน่นอนค่ะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าจะมีคันไหนมาอีก